ครับก็สุขสันต์วันสงกรานต์นะครับขอให้ทุกคนมีความสุขแล้วก็สำหรับคนที่จะเดินทางกลับบ้านก็ขอให้เดินทางระมัดระวังอย่าให้มีอุบัติเหตุนะครับรวมทั้งก็ต้องระมัดระวังในเรื่องโควิดด้วยนะส่วนสำหรับคนที่เพิ่งปลูกผมไปในช่วงหนึ่งเดือนแรกก็อาจจะต้องสาดน้ำคนอื่นไปก่อนนะอย่าเพิ่งให้ใครมาสาดน้ำใส่กราฟเราเดี๋ยวกราฟหลุดนะครับสำหรับสายปาร์ตี้ก็เช่นเดียวกันเนาะในช่วงหนึ่งเดือนแรกหลังปลูกหมอยังไม่แนะนำให้สูบบุหรี่แล้วก็ดื่มแอลกอฮอล์นะครับหลังหนึ่งเดือนค่อยลุยกันตามปกติเนาะ
สวัสดีครับ หมอเฮาส์ Max Hair Clinic ครับสำหรับเทศกาลสงกรานต์ปีนี้ก็อยากขอสวัสดีปีใหม่ ทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปนะครับ แล้วก็ขอให้ทุกท่านเดินทางกลับภูมิลำเนาโดยสวัสดิภาพนะครับ ขับขี่ปลอดภัยนะครับ แล้วก็มีสติทุกช่วงเวลาในเทศกาลสำคัญแบบนี้ เพื่อที่จะได้ปลอดภัยจากโรคระบาดในปัจจุบันนี้ก็คือโควิด สิบเก้า นะครับ ล้างมือบ่อยๆ รักษาระยะห่างนะครับ แล้วก็อย่าลืมฉีดวัคซีนด้วยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ